โปรแกรมจิตความร่ำรวย ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมาย ฉันคู่ควรกับเงินที่มีในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ของฉัน ลูกของฉันและครอบครัวของฉัน ตลอดจนผู้คนมากมาย ฉันรักเงินของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลังมาก เงินไหลเข้ามาหาฉัน มากขึ้น มากขึ้น ฉันมีความสุขที่มีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์กับการมีเงิน เงินคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิตของฉัน ฉันเปิดรับพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างชาญฉลาด ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน ที่ทำให้ฉันมีช่องทางอื่นๆ มากมายที่สร้างรายได้ให้กับฉัน ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆ ที่เข้ามาในชีวิตประจำวัน ฉันร่ำรวยแล้ว และฉันเป็นคนที่โชคดีที่ได้รับโอกาสดีๆ สร้างรายได้ให้กับฉัน ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์ เงินเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ขอบคุณสินค้าและบริการของฉันที่ทำให้ลูกค้าพอใจเป็นที่สุด ขอบคุณที่ฉันทำทุกอย่าง เต็มกำลังและความสามารถของฉัน ขอบคุณที่เงินหลั่งไหลเข้ามาทุกวัน ฉันโชคดี ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน และเงินรักฉัน ฉันรักเงิน ขอบคุณเงินที่เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมาย ฉันคู่ควรกับรายได้ของฉัน เพราะฉันเป็นผู้บริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ตลอดจนผู้คนมากมายชื่นชมสินค้าของฉัน สินค้าของฉันมีคุณภาพ และฉันก็มีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีความสุขที่ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ทุกที่ทุกแห่ง ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันได้รับกลับมาหลายร้อยเท่า ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน ที่ทำให้ฉันได้ค้นพบช่องทางรายได้มากมาย ฉันสามารถควบคุมรายได้ของฉันได้ ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ที่ดึงดูดเงินตลอดเวลา ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างทรงพลังมากๆ ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันโชคดีที่มีเงินเข้ามาในบัญชีของฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีที่มีโอกาสได้รับเงินจากหลายช่องทาง ฉันนำมาซึ่งเงินมากมาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ของฉัน และครอบครัวของฉันทุกคน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันได้รับเงินโอนเข้าบัญชีของฉันมากมาย ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีช่องทางการเงินมากมายหลายช่องทาง ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสทางด้านการเงิน และเงินทำงานหนักให้กับฉัน ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน จักรวาลนำเงินมาให้กับฉันอย่างง่ายดาย ตอนนี้ฉันมีเงินมากมาย ตอนนี้ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน ขอบคุณที่ฉันตัดสินใจร่ำรวย ขอบคุณที่ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันมีไอเดียในการหาเงินในทุกๆวัน การงานของฉันสร้างผลกำไรอย่างมหาศาล ขอบคุณลูกค้าที่นำเงินมาให้กับฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความสุขกับเงินจำนวนมากมาย ฉันเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่สร้างรายได้ให้กับฉัน ทุกโอกาสทางการเงินของฉัน สร้างความมั่งคั่ง ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน ที่มุ่งมั่นตั้งใจหาเงิน และจัดการเงินได้อย่างดี ขอบคุณทุกโอกาสที่สร้างเงินอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้พัฒนาเรียนรู้ไอเดียใหม่ๆ ขอบคุณเงินจำนวนมากมายที่ทำให้คุณภาพชีวิตของฉันดีขึ้น ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของฉัน ทุกโอกาสที่สร้างเงินสร้างงานให้กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ธุรกิจการงานของฉันเติบโต สร้างความมั่นคง และมั่งคั่งร่ำรวยให้กับฉัน ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้านำมาให้กับฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้าบัญชีของฉันทุกวัน ขอบคุณความโชคดีของฉันที่มีเงินเข้ามาตลอดทั้งวัน โอกาสที่ฉันจะได้รับเป็นสิ่งที่นำพาเงินรายได้มากมาย ฉันขอขอบคุณเงินรายได้มากมายมหาศาลที่ทำให้ฉันมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง เงินทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองมากขึ้น ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมาย ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท ฉันโชคดีที่มีเงินเข้ามาในบัญชีของฉันตลอดเวลา ฉันมีโอกาสได้รับเงินจากหลายช่องทาง ทุกช่องทางของฉันนำมาซึ่งเงินรายได้มากมาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีความสุขกับคนที่ฉันรัก ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันโฟกัสการเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งปรากฏในบัญชีธนาคารของฉันมากขึ้นเท่านั้น ขอบคุณเงินทุกบาทที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันคู่ควรกับเงินที่มีในบัญชีของฉัน ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ของฉัน ลูกของฉันและครอบครัวของฉัน ตลอดจนผู้คนมากมาย ฉันรักเงินของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลังมาก เงินไหลเข้ามาหาฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีความสุขที่มีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์กับการมีเงิน เงินคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิตของฉัน ฉันเปิดรับพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างชาญฉลาด ขอบคุณพลังงานในตัวฉันที่ทำให้ฉันมีช่องทางอื่นๆมากมายที่สร้างรายได้ให้กับฉัน ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตประจำวัน ฉันร่ำรวยแล้ว และฉันเป็นคนที่โชคดีที่ได้รับโอกาสดีๆ สร้างรายได้ให้กับฉัน ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์ เงินเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ขอบคุณสินค้าและบริการของฉันที่ทำให้ลูกค้าพอใจเป็นที่สุด ขอบคุณที่ฉันทำทุกอย่างเต็มกำลังและความสามารถของฉัน ขอบคุณที่เงินหลั่งไหลเข้ามาทุกวัน ฉันโชคดี ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน และเงินรักฉัน ฉันรักเงิน ขอบคุณเงินที่เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมาย ฉันคู่ควรกับรายได้ของฉัน เพราะฉันเป็นผู้บริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ตลอดจนผู้คนมากมายชื่นชมสินค้าของฉัน สินค้าของฉันมีคุณภาพ และฉันก็มีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีความสุขที่ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ทุกที่ทุกแห่ง ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันได้รับกลับมาหลายร้อยเท่า ขอบคุณพลังงานในตัวฉันที่ทำให้ฉันได้ค้นพบช่องทางรายได้มากมาย ฉันสามารถควบคุมรายได้ของฉันได้ ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ที่ดึงดูดเงินตลอดเวลา ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างทรงพลังมากๆ ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันโชคดีที่มีเงินเข้ามาในบัญชีของฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีที่มีโอกาสได้รับเงินจากหลายช่องทาง ฉันนำมาซึ่งเงินมากมาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ของฉัน และครอบครัวของฉันทุกคน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันได้รับเงินโอนเข้าบัญชีของฉันมากมาย ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีช่องทางการเงินมากมายหลายช่องทาง ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสทางด้านการเงิน และเงินทำงานหนักให้กับฉัน ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน จักรวาลนำเงินมาให้กับฉันอย่างง่ายดาย ตอนนี้ฉันมีเงินมากมาย ตอนนี้ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน ขอบคุณที่ฉันตัดสินใจร่ำรวย ขอบคุณที่ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันมีไอเดียในการหาเงินในทุกๆวัน การงานของฉันสร้างผลกำไรอย่างมหาศาล ขอบคุณลูกค้าที่นำเงินมาให้กับฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความสุขกับเงินจำนวนมากมาย ฉันเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่สร้างรายได้ให้กับฉัน ทุกโอกาสทางการเงินของฉันสร้างความมั่งคั่ง ขอบคุณพลังงานในตัวฉันที่มุ่งมั่นตั้งใจหาเงิน และจัดการเงินได้อย่างดี ขอบคุณทุกโอกาสที่สร้างเงินอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้พัฒนาเรียนรู้ไอเดียใหม่ๆ ขอบคุณเงินจำนวนมากมายที่ทำให้คุณภาพชีวิตของฉันดีขึ้น ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของฉัน ทุกโอกาสที่สร้างเงินสร้างงานให้กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ธุรกิจการงานของฉันเติบโต สร้างความมั่นคง และมั่งคั่งร่ำรวยให้กับฉัน ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้านำมาให้กับฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้าบัญชีของฉันทุกวัน ขอบคุณความโชคดีของฉันที่มีเงินเข้ามาตลอดทั้งวัน โอกาสที่ฉันจะได้รับเป็นสิ่งที่นำพาเงินรายได้มากมาย ฉันขอขอบคุณเงินรายได้มากมายมหาศาลที่ทำให้ฉันมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง เงินทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองมากขึ้น ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมาย ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท ฉันโชคดีที่มีเงินเข้ามาในบัญชีของฉันตลอดเวลา ฉันมีโอกาสได้รับเงินจากหลายช่องทาง ทุกช่องทางของฉันนำมาซึ่งเงินรายได้มากมาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีความสุขกับคนที่ฉันรัก ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันโฟกัสการเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งปรากฏในบัญชีธนาคารของฉันมากขึ้นเท่านั้น ขอบคุณเงินทุกบาทที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันรักเงินของฉันที่ทำให้ฉันมีความสุข ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินที่ทรงพลังมาก เงินไหลเข้ามาหาฉันมากขึ้น มากขึ้น ฉันมีความสุขที่มีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์กับการมีเงิน เงินคือเรื่องที่ดีที่สุดของชีวิตของฉัน ฉันเปิดรับพลังงานแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย ฉันใช้เงินอย่างชาญฉลาด ขอบคุณพลังงานในตัวฉันที่ทำให้ฉันมีช่องทางอื่นๆมากมายที่สร้างรายได้ให้กับฉัน ฉันยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตประจำวัน ฉันร่ำรวยแล้ว และฉันเป็นคนที่โชคดีที่ได้รับโอกาสดีๆ สร้างรายได้ให้กับฉัน ชีวิตของฉันอุดมสมบูรณ์ เงินเข้าบัญชีของฉันทุกวัน ขอบคุณสินค้าและบริการของฉันที่ทำให้ลูกค้าพอใจเป็นที่สุด ขอบคุณที่ฉันทำทุกอย่างเต็มกำลังและความสามารถของฉัน ขอบคุณที่เงินหลั่งไหลเข้ามาทุกวัน ฉันโชคดี ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน และเงินรักฉัน ฉันรักเงิน ขอบคุณเงินที่เข้ามาหาฉันทุกวัน ฉันคู่ควรกับเงินจำนวนมากมาย ฉันคู่ควรกับรายได้ของฉัน เพราะฉันเป็นผู้บริหารจัดการเงินได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ตลอดจนผู้คนมากมายชื่นชมสินค้าของฉัน สินค้าของฉันมีคุณภาพ และฉันก็มีรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ ฉันมีความสุขที่ฉันมีรายได้หลายช่องทาง ฉันมองเห็นความอุดมสมบูรณ์ทุกที่ทุกแห่ง ทุกครั้งที่ฉันจ่ายเงินออกไป ฉันได้รับกลับมาหลายร้อยเท่า ขอบคุณพลังงานในตัวฉัน ที่ทำให้ฉันได้ค้นพบช่องทางรายได้มากมาย ฉันสามารถควบคุมรายได้ของฉันได้ ฉันร่ำรวยอย่างรวดเร็ว ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันมีวาจาประกาศสิทธิ์ที่ดึงดูดเงินตลอดเวลา ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินอย่างทรงพลังมากๆ ฉันเห็นคุณค่าของเงิน ฉันโชคดีที่มีเงินเข้ามาในบัญชีของฉันตลอดเวลา ฉันโชคดีที่มีโอกาสได้รับเงินจากหลายช่องทาง ฉันนำมาซึ่งเงินมากมาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้ดูแลพ่อแม่ของฉัน และครอบครัวของฉันทุกคน ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันได้รับเงินโอนเข้าบัญชีของฉันมากมาย ฉันมีอิสรภาพทางการเงิน ฉันร่ำรวยแล้ว ฉันมีช่องทางการเงินมากมายหลายช่องทาง ฉันคู่ควรแล้วกับโอกาสทางด้านการเงิน และเงินทำงานหนักให้กับฉัน ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน จักรวาลนำเงินมาให้กับฉันอย่างง่ายดาย ตอนนี้ฉันมีเงินมากมาย ตอนนี้ฉันเป็นอัจฉริยะทางด้านการเงิน ขอบคุณที่ฉันตัดสินใจร่ำรวย ขอบคุณที่ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ขอบคุณที่ฉันมีไอเดียในการหาเงินในทุกๆวัน การงานของฉันสร้างผลกำไรอย่างมหาศาล ขอบคุณลูกค้าที่นำเงินมาให้กับฉัน ขอบคุณที่ฉันมีความสุขกับเงินจำนวนมากมาย ฉันเปิดรับสิ่งใหม่ๆที่สร้างรายได้ให้กับฉัน ทุกโอกาสทางการเงินของฉันสร้างความมั่งคั่ง ขอบคุณพลังงานในตัวฉันที่มุ่งมั่นตั้งใจหาเงิน และจัดการเงินได้อย่างดี ขอบคุณทุกโอกาสที่สร้างเงินอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอบคุณเงินทุกบาทที่ทำให้ฉันได้พัฒนาเรียนรู้ไอเดียใหม่ๆ ขอบคุณเงินจำนวนมากมายที่ทำให้คุณภาพชีวิตของฉันดีขึ้น ขอบคุณจักรวาลที่จัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของฉัน ทุกโอกาสที่สร้างเงินสร้างงานให้กับฉันตลอดเวลา ขอบคุณความมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว ชีวิตของฉันเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข ธุรกิจการงานของฉันเติบโต สร้างความมั่นคง และมั่งคั่งร่ำรวยให้กับฉัน ขอบคุณช่องทางรายได้ที่เปิดประตูรอรับฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่ลูกค้านำมาให้กับฉัน ขอบคุณเงินทุกบาทที่เข้าบัญชีของฉันทุกวัน ขอบคุณความโชคดีของฉันที่มีเงินเข้ามาตลอดทั้งวัน โอกาสที่ฉันจะได้รับเป็นสิ่งที่นำพาเงินรายได้มากมาย ฉันขอขอบคุณเงินรายได้มากมายมหาศาลที่ทำให้ฉันมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง เงินทำให้ฉันได้เรียนรู้และพัฒนาตัวเองมากขึ้น ฉันคู่ควรแล้วกับเงินจำนวนมากมาย ฉันมีความมั่นคงทางการเงิน ฉันเห็นคุณค่าของเงินทุกบาท ฉันโชคดีที่มีเงินเข้ามาในบัญชีของฉันตลอดเวลา ฉันมีโอกาสได้รับเงินจากหลายช่องทาง ทุกช่องทางของฉันนำมาซึ่งเงินรายได้มากมาย ขอบคุณเงินที่ทำให้ฉันได้มีความสุขกับคนที่ฉันรัก ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ฉันโฟกัสการเงินมากเท่าไหร่ เงินยิ่งปรากฏในบัญชีธนาคารของฉันมากขึ้นเท่านั้น ขอบคุณเงินทุกบาทที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ฉันมั่งคั่งอย่างรวดเร็ว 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 ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ